ตัวนี้เป็นตู้เชื่อมนะครับ MIG MMA เป็นตู้ 2 ระบบครับผม ตัวนี้ครับเป็นลวดฟักคอ สามารถเชื่อมสแตนเลสเหล็กบางอลูมิเนียม หรือว่าทองแดง พูดได้ว่าเชื่อมโลหะทุกชนิด สามารถเชื่อมได้หมดครับไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ตัวนี้มันชุบตัว ลวดมันชุบฟักคอมาแล้ว ไม่ต้องใช้แก๊ส
เมื่อกี้มีทางบ้านเขาถามว่าเชื่อมกล้วยได้ไหม
เชื่อมกล้วยต้องใช้น้ำตาลครับพี่
<laughs> อ่ะโอเคตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อม2ระบบเนาะ
ใช่ครับ
ระบบแรกคือระบบที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือระบบ
ครับ
MMA
MMA ว่าเชื่อมทูบ
ก็คือใช้ธูปเชื่อมปกตินะครับก็รองรับตั้งแต่
ใช่
2.4 ไหมตอนนี้ 2.4 ถึง
2.6
2.6 มิลนะครับจนถึง
2.6 ถึง 3.6 มิล
3.6 มิลนะครับก็คือเป็นไซส์มาตรฐานที่คนเขาชอบเชื่อมกันทั่วไปก็คือส่วนใหญ่ก็เชื่อมกันที่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
3.2 มิล
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็น
ก็สามารถเชื่อมได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้แค่เชื่อมนะครับ
ครับ
กลับไปตรงนี้ก่อนพับฝาพี่หน่อยโอเค ในส่วนของตัวเชื่อมปกติเนาะที่เป็นธูปเชื่อมเราเรียกว่าธูปเชื่อมแล้วกันนะครับมันก็จะมีสายต่อให้2 ตัวนะครับตัวนึงเอาไว้หนีบเหล็ก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งเอาไว้จับธูปแล้วก็เชื่อมทั่วไปอันนี้คือการเชื่อมทั่วไป
ใช่ใช่ ครับ
นะครับแต่ถ้าเชื่อมแบบนี้คือเชื่อม MMA ทำยังไงต่อครับน้องเค
เชื่อม
เชื่อม MIG
MIG ว่าจะมีสายกาวหรือว่าสายคีบกับเหล็กนี่เลยฮะสายหนึ่งแล้วก็ มีสายของมันมาให้ สายของมัน
สายของมัน
มันจะ feed ออกมันจะใส่ลวดตัวนี้ลวด 0.8 หรือว่า 1 มิล
1.0
ใช่ครับ 1.0
1.0 มิลใส่ยังไงครับน้องเค
ใส่ก็จะใส่ตัวนี้เลย
เราถอดออกมานะครับก็คือตรงนี้ถอดพลาสติกนะอย่าไปใส่อย่างนี้เลยนะถอดพลาสติกจะมีเป็นเหล็ก
ใช่ครับ
อยู่ข้างในนะครับเป็นลวดอยู่ข้างในไม่ใช่เหล็กเป็นลวดอยู่ข้างใน
ใช่ครับ ใช่เป็นลวดอยู่ข้างใน
นะครับแล้วก็จะเอาใส่นี้แล้วก็เราดึง
ใช่ครับ
feed เข้าตัวเชื่อมตัวเครื่องนะครับแล้วก็
ดึง feed เข้าใช่ครับ แล้วก็ feed กดสวิตช์ feed แล้วมันจะออกมาเอง
มันจะออกมาเองนะครับเชื่อมตรงนี้มันก็จะเป็นตัวเชื่อมเราเรียกว่าเชื่อมอะไรนะเชื่อม
ออกมาทางปากปืนเลย เชื่อม TIG เชื่อม MIG
MIG เชื่อม
ครับผม
MIG นะครับมันก็จะเป็นปืนอย่างนี้นะต้องใช้สายคีบไหมคีบเหล็กเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับต้องใช้เหมือนกัน
ใช้สายคีบเหล็กด้านหนึ่งนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิมก็คือสายสีดำหรือสีแดงแล้วส่วนใหญ่เจอ
สายสีดำ
สายสีดำนะเอาสายสีดำจับชิ้นงานเหมือนเดิมนะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับแทนที่จะใช้สายสีแดงครับดันมาใช้เป็นตัว
ใช่ครับ
MIG แทนนะครับแล้วก็ยิงเชื่อมนะครับ
ใช่ ครับ
ลากเส้นได้ปกติอันนี้จะเชื่อมง่ายเพราะมันจะไม่ติด
ใช่ครับข้อดีนี่แหละข้อดีของมันเลยคือมันจะไม่ติดชิ้นงานเหมือนตัวทูบ
ใช่ ใช่
ตัวนี้พอกดปั๊บอาร์คเลย
อย่างปกติแต่คนเขาเชื่อมไม่เป็นเวลาเราเชื่อมปุ๊บมันติด แล้วก็จะดึงแงะซ้ายแงะขวาออกมา
ใช่ ครับแต่ตัวนี้ไม่
แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับตัวนี้ก็
ครับ
ฟีดอย่างเดียวมีหน้าที่ลากอย่างเดียวพอนะครับอันนี้เชื่อมอะไรได้บ้างเชื่อมอะไรบ้าง
ใช่ ตัวลวดที่มีให้ ตัวนี้จะ เชื่อมเหล็กกับสแตนเลสได้
เหล็กกับสแตนเลสนะเหล็กกับสแตนเลสจะเชื่อมได้นะจ๊ะ
ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าลูกค้าจะไปเชื่อมอลูมิเนียมหรือว่าทองแดงหรือว่าเหล็ก หล่ออื่น
อ๋อ
มันลูกค้าต้องไปซื้อ ลวดแยกต่างหาก
ต้อง
ลวดเฉพาะ
พูดง่ายๆคือเครื่องรองรับ
รองรับครับ
แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนตัวลวดที่เป็นตัวอื่นที่มันเหมาะกับชิ้นงานของท่านนั่นเองนะครับ
เป็นลวด ฉะนั้น ใช่ใช่
ตัวนี้ไม่แพงครับตัวนี้ไม่แพงสามารถซื้อได้ที่
Good Morning ครับผมหรือว่า
Good Morning
เพจ Good Morning Online ครับผม
นะครับใน Lazada ก็ search ร้าน Good Morning ได้เลยนะครับ เบอร์โทรครับผม
ใช่ 0885888801 ครับผม
โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของเครื่องเชื่อมใส่ตรงนี้คืนด้วยใส่ตรงนี้คืนด้วย
อ๋อโทษครับ
ใช่ปะไม่ใช่
ใช่
ใช่ <laughs> นะครับ นะครับ อันนี้ ก็สำหรับท่านที่ใช้งานเนาะตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ
ใช่
ตอบโจทย์หลายๆครับแต่ทีเนี้ยถ้าผมเป็นพ่อบ้าน ผมก็ใช้ได้นะ เพราะว่าข้อดีของตัวที่เป็นเครื่องเชื่อม
ใช้ได้
MIG แบบนี้ก็คือ คนที่เขาเรียกว่าไม่ใช่มืออาชีพ เป็นพ่อบ้านอย่างผมเนี่ยก็สามารถใช้เชื่อมได้ง่ายนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ถ้าเป็นงาน DIY ลูกค้าอยากทำเองเชื่อมโครงหลังคาเชื่อมรั้วเชื่อมอะไรเล็กๆน้อยๆสามารถเชื่อมได้
บอกเลยว่าตัวนี้บอกเลยไม่ถึง 4,000 นะจ๊ะ ไม่ถึง 4,000 จ้า
ครับ แล้วก็อีกอย่างข้อดีของมันคือสังกะสีครับสามารถเชื่อมสังกะสีได้
โอเคมี สังกะสี เชื่อมสังกะสีได้ด้วยบางๆที่ปกติเชื่อมปกติมันเชื่อมไม่ได้เนาะแต่มิกตัวนี้เชื่อมสังกะสีได้นะครับ
ใช่เหล็กใช่ ไม่ได้ครับ เชื่อมได้ ครับตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยครับตะข่าย
อ๋อตะข่ายบางๆเล็กๆโอเคอันนี้ในส่วนของเครื่องเชื่อมนะจ๊ะ
ใช่บางๆเล็ก